เอาแล้วกลางอาณาเขตไง
อ้าวเราก็กากสู้
เอ้ย
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับ Mahiroo_to นะครับ แล้วตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม VRChat นะครับ คือเกม VRChat เนี่ยคือแพลตฟอร์มสังคมเสมือนจริงประมาณนั้น ที่เปิดให้ผู้เล่นสามารถสร้างตัวตนในโลกเสมือนได้นะ พบปะพูดคุยคนอื่น และสำรวจโลก เราสามารถสร้างโลกเป็นของของเราได้นะ อืม แล้วตอนนี้คือแบบว่าผมอะอยากจะถ่ายคลิปวิดีโอ VRChat ออกมา แต่ผมอะไม่รู้ว่าผมต้องถ่ายยังไง เพราะว่าผมเป็น พี ซี คือผมต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะว่า การที่ผมเป็น พี ซี มันเล่นอะไรได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ในเกม VRChat เนี่ยมันมีบุคคล สาม แบบ อ่าผมยกตัวอย่างว่า สาม แบบละกันเนาะ คืออย่างผมเนี่ยเป็น พี ซี อ่าก็เหมือนเหมือนเล่นเกมในคอมทั่วไปอะไรอย่างนี้ แต่ก็จะมีแบบว่าพวกครึ่งตัวนี่จะเขาจะใช้หัวได้กับมือ ส่วนพวกเต็มตัวก็จะแบบใช้มือหัว เอวสะโพกขาใช้ได้ทุกส่วนอะอะไรอย่างนี้ แล้วผมก็เลยคิดว่าเออผมจะทำคลิปกับ VRChat ยังไงดี ผมก็เลยคิดว่างั้นเราไปสุ่มเล่นอวตารดีกว่า เพื่อความสนุกและความบันเทิงเนาะผมก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมา นั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่เราต้องมาอยู่ใน world สุ่มเล่นอวตารกันนะครับ หรือสุ่มเล่นตัวละครนั่นแหละทุกคน แล้วก็มีเพื่อนของผมด้วยอีกคนที่ชื่อว่าโยคุรุโตะ นี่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 ก็คือ world สุ่มอวตารเคยมาปะ
ไม่เคย เอ้ยมันตัวเดวิดจอยอ่าแล้ว Dark Souls ไง
ไม่รู้จักเลย
เอาไม่เคยเล่น Dark Souls ไอ้ยมาโตกะอ้าวอย่างเงี้ยก็ได้เวลา
เอ้ยทำไมไม่ดู emote ก่อนนะเปลี่ยนเร็วแท้
ได้เวลายิง beam ใส่แล้ว
จริงดิมี emote อะไรเปล่า
ไม่มีมีไม่มี <laughs> มันเป็นตัวสองจุดศูนย์อ่ะ เดี๋ยวยี่สิบหกเมกเออ
นี่ตัวอะไร
นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
เซนเซอร์เซนเซอร์
ไปเอาเอาเอาโคตรแย่
โคตรแย่นี่น้องหมามี emote อะไรเปล่า
เฮ้ย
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 เฮ้ยนักเก่งนักแสงนักเก่งนักแสง
เมื่อกี้อะไรอ่ะ
ทำไมดิทำไมดิถอดเสื้อดิ
ถอดเสื้อเอ้ยไม่ใช่กางเกง
ถอดได้หมดวะ
ถอดได้หมดเลย แต่ไม่เอาดีกว่า เสียงดนบิงมาจ้างตอนนั้นสิบสิบเอ็ดเมกเลยนะ
สวัสดีครับ
ลองกดดิไอ้นี่มัน Stranger Things เนี่ย
ยังไม่ใส่แว่นด้วย
Stranger Things นี่ อันเนี้ยดูเปล่า Netflix
เฮ้ยไอไอบี
เฮ้ย Chinese Panda
ไอบีเกาหลีด้วย
โอ้ย ยันเดเละ
เฮ้ยยันนั่นเอง มันมีลำเว้ยไอ้เหี้ยเลือดออกด้วยเหรอ เหี้ยดูคุโรโตะ ดูดูที่มือมีเลือดย้อยด้วย เหี้ยโคตรน่ากลัวต้องเซนเซอร์ไหม
อันนี้ตัวอะไรอ่ะโอ้ย
ไม่มีปืนด้วยอ่ะยิงได้เปล่า
Heavy Machine Gun ไม่รู้
เอาเล่นนี่โง่
แต่อันเนี้ยรู้จักแน่นอน
โอ้
โอ้ยแหลก ดิจิมอนดิจิมอน
อ้าวแสดงก็แปลงร่างได้ดิ
ไปไม่ได้
โอ้อะไรวะ
เฮ้ยเกมค้าง
อ้าวเรียบร้อยดิ
อ้าวเรา VRChat not respond
โอ้ยตัวขยายเฉยเป็นไงเอ้ยนี่ตัวนี้น่าจะมีน่าจะมีของแน่นอนตัวที่แกใช้อะ
ไม่มี
ทำไมไม่เจอวะต้าดีๆเลยอุ้ย
มาสควิดเวิร์ด สควิดเวิร์ด
ฮะฮะ <laughs> อะไรอะสะพานบอมตัว
<laughs>
อะไรอะ
แล้ว แล้วเล่นแต่เรื่องเดียวกันเลย
โห อุ้ยนี่ไอ้เหี้ยอันนี้คือสะพานบ๊อบร่างมืดเหรอ
ไอ้ร่างมืดไง
ไอ้เหี้ยมีตาเดียวเลยนะสะพาน
ร่างฝันร้าย
สแปร์เป็น
ร่างร่างในแม่เอ้ยคิริวคาซึมะใครวะอ๋อ
คีริวคีริวจริงๆอ่ะ
ไอ้ตัวตัวมันเคลื่อนๆนะ
ด่าไม่
<laughs> เห็นนะตัว ไอ้ตากลัว
โอ้ย โอ้ยกระสือ
กระสือ ไอ้น่ากลัว
ค้างเลยค้างเลย
สองจุดศูนย์
เฮ้ย ไอตัวนี้มีของเล่นว่ะ โยคุรุโตะอ้าวอ้าวอะไรวะคืออะไรสายรัด
อ๋ออ๋ออะไร
อ๋อเปลี่ยนสายรัดโอ้เอ๊ะพี่หมีใจเกเร
ไอ้เกเร
ไอ้เหี้ยตรงนี้ต้องเซ็นเซอร์ป่ะเนี่ยอุ้ย
เฮ้ย
ไซโนมอ
พีเดเตอร์เอเลียนมาแล้ว
ซิโนมอ
แลบลิ้นเลย
เฮ้ยเดี๋ยวดิเริ่มลิ้นไปดิ
ไอ้ปืน มีปืน
<laughs> มีปืนด้วยไหนปืน
เนี่ยในปากเนี่ยใช่ปะไม่ใช่ดิอันนี้มัน
มันไม่ใช่ปืน
เอาไม่ใช่ปืนเหรอ
มันเป็นที่เจาะสมองไง ไม่รู้ว่าเปลี่ยนตัวเลยละกัน
เดี๋ยวนะ
กระตุกเลย
ขอเพื่อความมั่นใจแม่งมัมมามี่อ่ะ
เฮ้ยอันนี้บุคุบุคุชายคามาใช่ไหมโอเวอร์ลอดนี่
ไม่รู้ครับตัวอะไรไม่รู้
อ่ะงั้นนี่ไงปูบุคุชายคามากามาอะไรสักอย่างบุคุคาชากา <laughs> พูดยาก
อะไรอ่ะเฮ้ยเซเบอร์อันเตอร์แล้วมาไงแล้วตัวเมนมาไงแล้วตัวเมนมาแล้วไง
เออแสดงก็ต้องมีของอะดิ
ไม่มี
โอ้โห อะไรวะเนี่ยนอนเลย <laughs> นอนเลย เล่นเล่นบอลลี่เปล่า <laughs> What the fuck
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยจะไปคอมันเงี้ย โอ้นอนเลย <laughs> นอนเลย
ฮารุกะ อย่าอย่าบอกว่าฮารุกะลินหรือเปล่าอันนี้เฮ้ยอะไรคือมิววะทำไมตัวละครมันชื่อมิวเพราะว่านมหมายความว่าไง
ก็นมเปล่านี่ไง
นมแบบไหนวะ
<laughs>
พามาเล่นอะไรเนี่ย
น้องถุงทางใต้ไงลุ้นลุ้นเนี่ยลุ้นเนี่ย
ที่แปดเมกเลยเหรอ
อ้าวเป็นเป็นโดเมนไปแล้ว
อ้าว เรียวอินเทนใครไงแล้วกูจะลงยังไงเนี่ย
เอากดได้ป่ะกดกดได้ป่ะกดสู <laughs> ไม่ได้ป่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมีผู้ใจเกเร
โอ้ยยืนยันจะไปพิรังไม่ได้
มีผู้ใจเกเร
ดูไว้ซะ
เฮ้ย
เห็นยัง
นี่มันโบเนี่ย
เห็นนี้เปล่า
เห็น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 อยู่
แพชเชอร์ฟอร์มไอ้เหี้ย็
เจ ดไม่แค่นี้เหรอ
เออแค่นี้แหละ
นึกว่าจะมีเอฟเฟกต์อะไรอ้าวแล้วมาเป็นแผ่นกระดาษเลย
โอ้โอ้โอ้
The God อะไม่คิดว่า God อะคืออะไรนี่ พี่โกงกระโดด
เอานะผีมาไง
อ้าว
เอาหน้าผีมาไงรู้จักหรือเปล่าหน้าผีอะ
อ้าว รู้จักรู้จักสั่งทองไงสั่งทองไงเออ
เฮ้ย ไม่ใช่ท่าดิงจาเจ้าดิงจา
แล้วทุกคนคิดว่าน้าผีมาจากเรื่องอะไร
ไอ้แก่แล้วรู้จักหน้าผีอะ
ตัวอย่างนี้ไม่ต้องมีของเล่นนี่ก็ว่าอะไรไงอ้าวกระเด็นไง
เตรียเตรียมพร้อมกับพบกับนักมวยปั้ม เอาไม่ใช่เหรอ
<laughs> มวยปั้มมีแค่ตานะ
นั่นคืออะไรวะ เอ้าก็นึกว่าเดอะล็อกโถย มันเขียนว่าเดอะล็อกก็นึกว่าเดอะล็อก เยกตัวเกียน
เฮ้ยไอ้มันน้องคานะเปล่า ไม่สีจีบีเชีย
คันคันนะคันนะคานะมันอีกตัวหนึ่ง
อันนาต้อง
ไอ้
ยิ่งใหญ่ โอ
นี่ตั้วมันคราชเฮ้ย เฮ้ย ให้กระโปรงแปลกๆนะอันเนี้ย
ตัวอะไรวะ
ให้ไททันอะไรวะทำไมมันชื่อไททันยี่สิบหกเมกเลยเฮ้ย
เอาละนี่ไงไททันไง <laughs> ตอนแรกคิดจะเป็นนึกว่าไอ้แท็กออนไททันผีขับเลย
อืม ออปชั่นเสริมโคตรเยอะ
เฮ้ยเอาว่ะเอาเรื่อง
โอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ย เฮ้ย
ปืนเหรอ
โยกมาข้างหลังโยกมาข้างหน้าได้
<laughs> เอ๊ะ
ไปเป็นยกไง
อะไรมันเอ้ยเออ
แล้วมัน ยืดไง <laughs> มีอาวุธกี่อันเนี่ย
หมดยังไงเอาออกมาให้หมดหมดมุกแล้วไหม
หมดแล้ว
เฮ้ยหูขยับได้ด้วยเว้ย
ไรเดนเม
ไลเดนเหรอฮะมีเสียงด้วยเอาวะเอาวะเอาวะอันนี้โชว์
ไม่มีอะไรมีแค่นั้นแหละ
โชว์ดิ แค่นี้เออ
มันปาดไม่ได้
อันนี้มันนินจาสาวนี่หว่า โอ้ยนี่มัน
เฮ้ย
ทันลิมลูอะ
ลิมูลู
ลิมลูซัมมา
ลิมูลู
โอ้
โอ้
อะไรวะ
อะไรอะตัวใหญ่
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันนั่งได้ด้วยเอ่อที่ทันลิมลูนั่งเลยนั่งได้ นั่งได้นั่งได้อะท่าน
เฮ้ย อยู่ข้างใน
ผมนึกผมนึกผมนึกขอเขาขึ้นแขนหน่อยดิ นี่ไงเข้ามาแล้วอ่ะอยู่ในแขนเลยอ่ะ
อีโยไวโม
เดี๋ยวไว้โมตัวโคตรใหญ่อ่ะ
弱いもん。
มันมี skill ด้วยเหรอ
ทำเลยเลย
นี่ดูเมียวอินเทนไข่
โอ้
<laughs> มูโยคุโช
เอ้ยไม่ ไม่จริง เฮ้ยอ้าวแล้วหายไปไหนอ่ะเห็นแค่ชื่ออ่ะเห็นแค่ชื่ออ่ะเอาหมดแค่นี้ยือเอามือมีไฟอ่ะ
<laughs> อ่า
โอ้ย
อืมอืม
ยังไงยังไงกดยังไงอ่ะ
อืมอ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ
อ๋อเออเออเอออันนี้ต่อยอันนี้ต่อย
อ๋ออ๋ออ๋อ
อันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
โห
เอาดิเอาดิก็เอาวะ
อะไรวะ
มันใช้เพอร์เพลยังไงอะ
แล้วยังไง
อยากเบียวมูราสกิ
เลยนะมันต้องมาอยู่ในอันนี้ก่อนเปล่ายังไงอ่ะ
ไม่ม
แล้วมันมี
ี
มันมีบูกับเลสอะอะไรวะฮะ
เฮ้ย
ของใคร
ทำได้อย่างไร
ของใครอ๋อบู แค่นี้เออเอ้าแล้วมันขึ้นมาได้ยังไงวะเอ๊ะ แล้วทำไมทางนี้ไม่มีไฟออกอ่ะเอ้าฮะฮะ
อ้าวทำยังไงอะ
ก็ไม่รู้อ่ะ อ่ะเริ่มแล้วแก โอ้ยอุ้ยสีแดงไง โอ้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 เบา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 
อ้าวแล้วเกมขาไง
อันนี้มันซุปเปอร์ไซย่าโกโจ อะไร
แล้วเขามาไง
อ๋อ อ้าว เรามีแต่
แล้วเขามาไง
เรามีแต่อ้าวมาแล้วไง <laughs>
แล้วยิง
จริง อ้าวแล้วหายเลย อ่ามาแล้วแล้วยิงลงพื้นไงเอ้ยนั่งดีนั่งดีย่อย่อดีอาจารย์ อ้าวแล้วยิงอีกไง
โอ้ยระเบิดไงโอ้ อุ้ยเกมแหลกอืม
<laughs> เอาแล้วฟ้ามาแล้วไง
แล้วเขามีหลาย option ไง
ขับจะไก่มันได้จากไก่ไว้โกโจตัวนี้ โอ้ย ฮะ อันนั้นคือ อาร์ โอ เหรอ โอ้
อันนี้ร่างดันฮานามิดีกว่า
อ้าวละค้างเลย
เอาแล้วกลางอาณาเขตไง
เอากลาง อ้าวมาแล้ว เราก็กางสู้
<laughs> เล่นแต่กลางสู้ต่อไป
อาณาเขตเราอยู่ไหนวะ
เรื่องนี้สวยกว่า
คิดว่ายอมเบอร์
เอ้ย
ข่าวจังวะดิ
กลางต่อ
มันกางสอนทับได้ด้วย <laughs> ไหนอ่ะ น้องกลางทับดิ
แล้วเขามาแล้วไง
เฮ้ย
<laughs>
สักุนะโอ้ย
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
อ่ะ อ้าว โอ้ เอาแล้วไงอ่ะกลางอาณาเขตอ่ะ <laughs> แล้วไปอยู่ข้างหลังอ่ะ อะไรอ่ะ
โอ้ยเด็กกูสุพอร์ต
ปีกันปีกัน เนี่ยปีกัน เฮ้ย อะไรวะไม่ได้เหมือนกันนะ อ้าวสุนาโดนความมืดเลย อ่าดิ
เฮ้ย มาดังมาดูดิ
การ์ด นี่ดิอะไรอะไร
อันนี้แบบ อันนี้ต้องอันนี้เซนเซอร์นะต้องเซนเซอร์เหรอวะ
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกมา
ดูนะ
อ่าฮะ อ๋อแค่แค่นี้นะหน้าอกอะ
<laughs>
อ้าวแล้วอลังการกว่าเดิม แล้วไฟอ้าวโอ้
ไอ้ Phenomenus Burn
เห็นว่า
ไอ้มาดังมาดังมาดัง
ว่า อ้าวดิไปอ้าวเรามีเสียงไง อ้าวเราแปลงร่าง เชด เฮีย เฮีย ยังไงต่อ
ไม่แค่นั้นแหละ
ไปได้แค่นี้อยู่ไม่มีร่างอื่นนะ
มีแค่นี้แหละ
อ้าว เรามีหน้าอกอย่างนี้ เคนชิน มีเงินฟ้าเปล่า นี่มาละ เชด
โอ้ย เอาเรื่องกันนะ
อาจารย์
ฮะ
What the fuck
เฮ้ย
What the fuck
ระวังนะอาจารย์โยดา
อ้าวแล้วแปลงร่างแล้วไง มีอะไรเปล่า อ้าวเรามีดาบเลเซอร์มาดิ
<laughs> อ้าวแล้วเอาเรื่องเดียวเรื่องเดียวกันพอดีเลยเอ้าอะไรวะเนี่ยอะไรวะ
เรามีอะไรของเล่นหรือเปล่าอ้าวเต็มเล
<laughs>
ย อ้าวมีแค่นี้เหรอ ตาย
เฮ้ยอะไรตรงกลางอ่ะ
<laughs> ไอ้
เฮ้ย
เหมือนซูโม่เลย
โอ้โอ้โอ้
เอามาแล้วอ่ะมังกรอ่ะ
โอ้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 ค้างค้าง
อ้าวมังกร เอาตัวใหญ่อ่ะมังกรตัวใหญ่นอนแผ่ร้องเอง มันต้องมีอะไรให้เล่นแน่นอนใช่ไหมขี่ได้ป่ะอ้าว เดอะเฮ เบอร์ แค่นี้เหรอ เฮ้ยเฮ้ย อ้าวแล้วโดนไง หมดยังหมดยัง โอ้โห ยังไง
Dancing Beam
แต่พอต้องปล่อยจากท้องเนี่ยนะ
Godly Hand Bass
กอตลี
กดดิ่
เอ้ย ไอ้แค่เป็นอลังการเลยตัวนี้จะจบเลย
มีหน้าสามด้วยเหรอมันจะเยอะเกินไปแล้วนะ
ไหนเนี่ย
Extra จะหมุนแรงหนาวะ
เฮ้ย อ่ะแล้วมีเอฟเฟกต์ไหมอ่ะ
โอ้ย
แล้วกูติดก็ลิขสิทธิ์ไหมอ่ะ มีของเล่นอ้าวแล้วดาบออกมา อ้าวแล้วฟันแทงไง
มาฟันที
What
ค้างเลยทีนี้
อะไร อะไรวะ อ้าวแล้วน่ารักไง อ้าวน่ารักเลย อ้าวเพิ่มความ
มาถึงตัวเนี้ยเหรอ
ทำไมตัวที่ฉันใช้ดิ
ตัวเนี้ยนะ
อ้าวน่ารัก ไม่เว้ย แค่นี้เหรอ จำได้มีเอฟเฟกต์ด้วยดิ
ไม่ใช่แค่นั้น
เออมีเอฟเฟกต์กันนี้ด้วย
<laughs>
ได้เยอะ เอาเปลี่ยนเปลี่ยนลิขสิทธิ์
เฮ้ยลิขสิทธิ์นะ
เอ้ยมีการหนึ่งไหมฮะ ไอ้เหี้ยเพลงเหี้ยเนี่ยไปโคตรลิขสิทธิ์เลย อ้าวแล้ว อาร์ จี บี อ่ะเอาปืนอ่ะเอานั่งดินั่งดิยิงดิ
Fire Fire
หมด
Fire Fire
หมดยังหมดยังไม่แค่นี้เหรอ
หมดแล้ววีนั่นแหละ
เปลี่ยนตัวเลย เฮ้ย เอาเรื่องนะ
แล้วกูมีเก้าอี้ไง <laughs> โอ้
โหลด โหลดอวตารเสร็จหรือยังอ่ะพร้อมโดนอะตอมิกหรือยัง
แล้ว โอ้ย อะตอเมียกเหรอ
เออพร้อมโดนหรือยัง อ้าวมาแล้วอ่ะ
I
อันนี้คืออะไรวะอ๋อขยายวง
am G O D R ไม่ท่าใหญ่เออ
เอาตายเลย
ไม่ดีออเรนอะตอมิกเอ
ไม่รู้อ่ะไม่แค่นี้
กำลังจะเบียวเลย I am the Orange Atomic
อะตอมิกเลย โอ้ ตาย ไปไปเถอะ
โอ้ยเกมค้างหลุดเกม
<laughs>
โฮโฮโฮดูจนจบคลิปเลยอย่างนั้นเลย เพราะฉะนั้นกดติดตามซะนะ ไปละแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บุยบุย